ใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายณเดชน์ติดแอร์กันทั่วเมือง สงสัยว่าณเดชน์ติดแอร์อะไรนะ อ๋อ ไม่ใช่อะไร ก็ณเดชน์ติดใจแอร์เอเชียค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ณเดชน์สุดหล่อมาถ่ายหนังโฆษณาของแอร์เอเชียครั้งแรกกับการเป็นพรีเซนเตอร์สายการบิน ตามไปดูกัน
สวัสดีครับผมสจ๊วตคนใหม่ของสายการบินแอร์เอเชีย <laughs> สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมารับหน้าที่เป็นสจ๊วตนะครับผมโอ้โหดูเครื่องแบบผมสิครับแหมน่าภูมิใจมากเลยใช่ไหมครับดูแบบว่าสง่าผ่าเผยเลยครับผมวันนี้มาถ่ายโฆษณาแอร์เอเชียครับยังไงอย่าลืมติดตามกันครับว่าตัวหนังจะเป็นยังไงและเรื่องราวน่าสนใจขนาดไหนครับผม
Get it started!